แกะกล่องรอรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ New Balance นะครับ กล่องสีแดงเลยนะครับ New Balance มา สีแดงแรงสามเท่าหรือเปล่านะ <laughs> แหมรอบนี้นี่ มากันอีกแล้วนะครับ ดูสิ ดูสิ ดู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 ตัวเขาหน่อย เป็นไง บึ้มเลยนะ ใหญ่บึ้มเลยนะครับนะครับ ในมือผมนี่คือ New Balance นะครับ Fresh Foam More ครับ เพื่อนๆครับ Fresh Foam More อ่า นี่ โอ้โห More More ใหญ่มากนะ แต่จำไม่ได้ว่า V ไหนฮะ เออ เดี๋ยวติดเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนรีวิวมาเดี๋ยวมา เรามาให้รายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค อ่าแล้วนี่ Fresh Foam More นะครับ จาก New Balance นะครับ เป็นไงครับ หนาไหมใหญ่ไหมใหญ่มากเลยนะ คู่ใหญ่มากนะ ต้องเทียบอะจริงๆผมทำตอนที่คลิปที่ผมไปรีวิวพาไปดูที่ร้านนะครับ แล้วก็เทียบให้ดูแล้วนะกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ กับ Fresh Foam More เนี่ยเห็นชัดเลยนะว่า Fresh Foam More นี่หนามากใหญ่มากนะครับเพื่อนๆครับ คู่นี้สีเทาครับ สีเทานะตอนนี้มันมีสองสีมันมีสีเทากับสีสีออกน้ำเงินนิดนึงน้ำเงินไปทางฟ้านะครับ ก็เลยเลือกสีเทามา เพราะว่าสีเทาเนี่ยดูแล้วน่าจะใส่กับ ใส่กับ match กับพวกกางกางเกง match กับเสื้อ match กับการแต่งตัวได้ง่ายกว่าเผื่อบางทีอาจจะใส่ไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับ ใส่ไปทำงานบ้างนะครับโอเคอ่ะมาหมุนตัวดูหนึ่งรอบหน่อยซิ Fresh Foam More นะครับ จริงๆวันนั้นก็อยากรีวิวนั่นแหละนะแล้วก็ทาง New Balance Thailand ก็ส่งมาบอกว่าอ่ะเอาลองเลยครับ ฝากรีวิวด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้ โฟมเป็น Fresh Foam X นะครับ ที่หนาหนาที่สุดในตระกูลของเอ่อ New Balance สายที่เป็น Support นะครับ มากกว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อีกนะครับ เดี๋ยวสเปคเดี๋ยวมาไล่กันนะ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องกันเฉยๆก่อนดู ดูสิ แพลตฟอร์มนี่กว้างมากนะครับ กว้างสุดๆไปเลย โลโก้ N ตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ N ตัวเล็กอยู่ด้วยนะครับ นี่ บุนุ่มทั้งหมดนะครับ รอบข้อเท้าเอ่ยนะครับ ส้นเท้าตรงนี้เอ่ย หลังเท้าบริเวณลิ้นรองเท้าทุกอย่างบุนุ่มหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักนิดนึงนะครับ ว่าพี่ใหญ่สุดของ New Balance เนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แต่ผมจับจับดูเนี่ยนะ สิบ ยู เอส คู่นี้นะ น่าจะมีร่วมๆสามร้อยกรัมอะ สามร้อยสามสิบสอง สามร้อยสามสิบสอง กรัมครับเพื่อนๆครับ สามร้อยสามสิบสอง กรัมในขนาด สิบ ยู เอส กับ New Balance Fresh Foam X Fresh Foam More ครับคู่นี้ครับ ขอตัวไปรีวิวรองเท้าคู่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบเต็มๆอีกทีนะครับผม บ๊ายบาย